ครับสบายดีเนาะมื้อนี้ก็สิมาเบิ่งสะพร
คนบ้าคือมึงอีก
ก้อยหยังก็ก้อยไข่มดแดง
ท่านหมอก็มีลูกสาวอ่ะ
ก้อยไข่มดแดงก็ฮุบไปตอนนี้ได้อเฮ้ย
มึงสิเฮ็ดหยังล่ะ
อยากจะบุกหนักเพชรนะนะ
เออ
ข้อเบอร์ลูกสาวเจ้าดีดู
ก้อยไข่มดแดงเนาะมื้อนี้
ขอไปให้สมอนมึงที่มันมีผัวแล้ว บ่เป็นหยังดอกมีผัวก็อย่าเป็นผัวน้อยก็ได้
ก้อยสองแบบ
กูสิยันมึงลงเก้าอี้ให้แน่ว่าบ่ม่วนนะ
เขามาเป็นเขามากิน
เออ
มึงนี่
ก้อยแบบเผ็ดแบบบ่เผ็ด
อืม
ยอมในเดียวนึงก็บ่ได้เนาะเป็น
ก้อยไข่มดแดง
ไฟแท้ว่า
เฮ้ยไป
กูบ่เป็นเสี่ยวมึง
กัน
ไปตั้งไว้และหาแนวอันเอามาให้คอยสิใส่
เลยมึงสิมาหยอก โอ้ยสำรุ่นพอซื่อๆ
ไปเฮ้ย
เป็นไง
กูบ่ค่อยกระเตะไปแล้วเด้นี่
ไปตั้งไว้คันถ่ายพุ่นมันตั้ง
น้ำมากกระใจมาแล้วนะ
ใช่ไหม
ไปไปมึงสิไปไสก็ไปกูบ่ปัวมึงหรอก
คอยสิใส่ไปเอาเกลือเกลือไก่ตะคอย
สิแล้วก็ไปทางใดพาขาหัวค่อยอยู่นี่เอาหัวค่อยก่อนนะ
แป้ง นัวมีแหละ
มีแต่ค้อนกูสิถาว่า
อันนี้บ่เผ็ดเด้ออันนี้
มาล่ามปามฮอดลูกฮอดเมียกูนะมึงเนาะ โอ้ยท่านหมอก็ได้
อันนี้แบบเผ็ดเด้ออันนี้
อืม
ยอกเล่นซื่อๆก็ได้บ่ได้เนาะลืมแล้วติเคยไปดอนก้อยนำกันนั่นน่ะโอ้ยเจ้านี่ ไปกูก็ไปซื่อๆนะกูไปขี้แม่ซื่อๆกูบ่ได้เฮ็ดหยัง ไปอีบ่ทำหมอมานี่ ไปบ่ บ่บ่กูมีผ่าตัดคนไข้มื้อนี้กูบ่ไป โอ้ยบอกพี่หาว่าแล้วก็ไปกูใส่คุ้มตาเอาเลยนะโอ้ยมึงนี่
ตั้งไก่เนี่ยแหละเฮ้ย
ไปไปไปเฝ้าไปห้องหมอ เฮ็ดหยังมาล่ะคือเอาผ้าไว้ถึงหัวล่ะ
อ้าวคือบ่ฮุบเสร็จถ้วยคือฮุบเป็นแนวนี้
ฮะ
ผ้าไว้ถึงหัวปลาเจ้าที่เขา
คือบ่ฮุบเสร็จถ้วยเอา
มันจะถ่วยบ่
อืมไปฮุบยังเลอะ
เดี๋ยวฟัง
เออขอโทษขอโทษเลย
เลอะเลเล
บัดนี้
เดี๋ยวนี่จ้ะ
ที่ฟ้าว่าออกแล้วค่อยรีบฟ้าวได้บ่ซั่นก็สิฟาดหัว
บ่เฮ้ย
ฮะ
เจ้าได้ทันหมอ
เฮ้ย
โอ้ยบักนี่มันคือเว้าจังซี่วะ
ก้อยมดแดง
ว่าบ่ม่วนในมึง
เฮ้ยบ่มีผักเสริมนะเฮ้ยมีแต่ผักบัวหัวหอม
เนาะคนแห่งเจ็บเดี๋ยวนี้โอ้สิปัวก็เฮ็ดปัวไหมกูปัวจริงนี่มาบ้านได้นี่ โอ้นักเลงเนาะมึงเนาะ อ่ามาหาหมอมาคูหมออยู่นี่บ่ โอ้ยหมอก็บ่เป็นพ่อก็ได้ล่ะ
กันสั่นแต่ว่า มันก็ยังสั่นอยู่เนาะพี่น้อง
มาให้คน ท่านหมอท่านมานี่ มันคือว่าใหญ่กว่าส้นตีนแต่ว่าปกติไหมเดี๋ยวว่าสีฟอร์มาลีนมันสภาพปกติ เอาที่ละเพื่อที่ฟ้องเมียเจ้าว่าเจ้าไปเที่ยวดอนก้อยนำไข่ท่านหมอ เชื่อมึงฟ้องโลดเมียกูมีหลายคนมึงสิฟ้องคนไหนล่ะ บักน้อย ฟ้องเมียเจ้าก็ได้
เปลี่ยนวิธีถ่ายใหม่เนาะพี่น้องมันมันสั่น
เมียกูนอน
มันตั้งยากเนาะพี่น้อง
มึงไปปลุกแล้วมาฟ้องทีละ อ่ะเมียจะตายแล้วที ตกลงมึงสิมาเอาผ้าออกจากหัวหรือมึงสิมาเอาอีกเล่มนึงใส่หัวมึงหันบักอันนี้ไหม
กันสั่นแต่ว่าสั่นอยู่ตลอด
คักอยู่มึงนี่ อืมกูคือเจ็บหัวแท้วะซื้อหวยก็บ่ถือยังมาเจอคนบ้าคือมึงอีกโอ้ย มันหมอก็มีลูกสาวอ่ะ
นี่พี่น้อง
มึงสิเฮ็ดหยังล่ะหึ ข้อเบอร์ลูกสาวจะได้ดู ขอไปให้ชาวมอนมึงติมันมีผัวแล้ว อืมบ่เป็นหยังดอกมีผัวก็อย่าเป็นผัวน้อยก็ได้ กูสิยันมึงลงเก้าอี้เห็นได้หั่นว่าบ่ม่วนนะมึงนี่ เฮ้ยยองในเดียวนึงก็บ่ได้เนาะเป็นฟืนเป็นไฟแท้ว่า กูบ่แม่นเสี่ยวมึงไหนมึงสิมาหยอกกูนี่รุ่นพ่อมึงพุ่น โอ้ยสำรุ่นพ่อซื่อๆ
คนยังจิตถ่ายคลิปคนอยู่เลย
รุ่นปู่คนค่อยกระเตะ
ถ่ายรถ
เฮ้ยขึ้นไปเอาโทรศัพท์คนนะปะ
จนลำบากไปมาแล้วนะ
หน่วยใด
โทรศัพท์เพชรพันพรน่ะ
ไปไปมึงสิไปไสก็ไปกูบ่
ได้ได้
ในกระเป๋าเด้อ
ปัวมึงหรอก
โดยโดย
สิให้เขาไปทางใดขาขาหัวก็อยู่นี่เอาออกค่อยก่อนนะ
ขึ้นไปละ
มีแต่ค้อนกูสิทับเขาเติมหั่น้
โอ
มันล่ามปามฮอดลูกฮอดเมียพุ่นเนาะมึงเนาะ
ยผัวข่อย
โอ้ยท่านหมอก็ได้ยอกเล่นซื่อๆก็เออบ่ได้เนาะเออลืมแล้วติเคยไปดอนก้อยนำกันนั่นน่ะโอ้ยเจ้านี่
ฮะ อยู่ในกระเป๋านะต้องคอยเอามาแล้วถุง
ไปกูก็ไปซื่อๆได้กูไปกินปิ้งแบ่ซื่อๆมันกูบ่ได้เฮ็ดหยังอ่ะ ไปอีบ่ท่านหมอมื้อนี้ฮะ ไปบ่ บ่บ่กูมีผ่าตัดคนไข้มื้อนี้กูบ่ไป
เอาถุงข่อยเอามาเด้
โอ้ยพี่หาหัวล้านกับบ้านกุยใส่คุ้มตาเอาได้หั่นน่ะโอ้มึงนี่
ฮะ อยู่ในหันแล้วกูทิ้งไว้
ไปไปสิไปก็ฟ้าวไปห้องหมอหั่น เฮ็ดหยังมาล่ะคือเอาผ้าไว้เทิงหัวล่ะหั่น เอาผ้าไว้ถึงหัวปลาเจ้าที่เขาฟันหัวคนนี่นะ เกิดแนวฟันละติคือฟันหัวกันละบัดนี้อืม ที่ฟ้าวเอาออกแล้วค่อยรีบฟ้าวได้บ่ซั่นก็สิฟันหัวเจ้าได้ทันหมอ
อาถ่ายคลิปอันกับเป็นคลิปให้คนเลย
โอ้ยบักนี่มันคือเว้าจังซี่วะอืมเว้าบ่ม่วนนะมึง
ในตังนี่นี่นี่
ต้องหนาบ่
ตรงหนา
โอ้ก็ถามหาสเตียกจังเนาะคนแห่งเจ็บอยู่นี่โอ้อีปัวก็อีปัวไปบ่ปัวจริงนี่มาบ้านได้นี่
หน่วยไปถ่ายให้บ่
ใจจะถ่ายบ่ถ่ายก็ถ่าย
โอ้นักเลงเนาะมึงเนาะ
ถ่ายทั้งนอนทั้งตั้ง
อ่ามาหาหมอมาคู
ฮะ
ถ่ายทางนอนเอาก็ได้
ใช้เมนูขึ้นหน่อยแท้
มามาเจ้าบ่เป็นข่าวดอกมา
เห็นเลยเลยจะซ่อนไว้จนเบิด <laughs> กองแกง
เห็นและกล่องค่ะ
เอา สามสองหนึ่ง
สบายดีมันนี่มา ก้อยกันมันเลย ใส่ผักบัว ก็เดี๋ยวอันนี้ลายกว่านะ ก้อยไข่มดแดง
ตัวนี้คือลายกดตัวนั้น
อันนั้นแล้วยังบ่ได้
ผักนะ อ่า
ยังบ่ได้ซอยคือกัน
ผัก แซ่บน้ำมันก็ไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดง คอยก็ลืมค่ะลืมแน่ดิ
ข้าวคั่ว
พอบ่เฮ้ย
อืม ใส่ก็ได้ข้าวคั่ว ใส่ให้มันหอม
ฮะ
ใส่อีกก็ได้ใส่ให้มันหอม
ใจอยากใส่ลายบ่
อีกก็ได้นิดนึง
ถ้วยตกคุยก่อน ก่อนที่มันแดง
อืม
ก่อยแบบเผ็ดแบบบ่เผ็ด กินแล้วเราก็จะชิมนะ มันสิชิม
ดูพ่อเขาขัวเอาจ้ะ
อืม ใส่บ่เคยน้ำปลา บ่
อืมน้ำปลา
ใส่บ่ มันบ่พอเกลือได้
เออ
ใส่บ่
ใส่เกลือเอาก็ได้ ใส่เกลือ อืม
ก้อยเป็นใหม่ บ่พอพอดีละใส่เอาเด้อ
อืม
พอละเอา หยุดคลิปก่อน
เบิ่ง
คือถ่ายตอนกิน พอบ่
อืมเค็มเค็มไปดิ
เข้มบ่
โคตรเค็มเลย
ยังโคลนบ่ทั่ว มันก็เข้มมาแล้วเนาะ ยังบ่ใส่เป็นนัวอีกอ่ะ เพราะว่าบ่ได้ใส่เป็นนัวของเจ้า ใส่แต่ผงโขย เด้ นี่บ่ละเฮ้ยบ่ได้เข้มเลย เป็นจังไดเข้มบ่ ฮะ
ฮะได้เลย ครับ
ของก่อยเข้มบ่
อืมเจ้ามันได้กินมันบอกเค็มของข่อยเค็มไปลี
จะเศร้าแล้วบ่นี่เข้ม
บ่
หืม
บ่เช้า เค็ม
เสียจะได้ฉันจะเศร้าเข้ม
พอแล้วฉัน มันจะทอด
กินโลด กินโลดมันจะเป็นอย่างสอดสอดหืม
จะทอดจนดำ จะทอดจนสีดำ อาชิมชิมให้เบิ่งนี่คำหนึ่งอาชิมไหมชิมไหม ชิมไหมนะเอาละ
มันบ่ได้เค็มเลย
ชิมไหมล่ะ
เค็มแล้วมันบ่เค็มเหรอ
เอานั่นแนมกล้องนะ
อืม บ่เค็มบ่เค็ม จะว่าว่ามันเค็มเหรอ
นี่
มันเป็นน้ำปากจะบ่เค็ม
อืมได้จะบอกเค็มก็บอกเค็ม
ของข่อยคือเค็ม
นะ อืมพอดีก็พอดีอ่ะ
ของข่อยเค็ม
อืม
ใส่ได้เถื่อ ใช้กระโตกเลยปะ ไม่แต่สิกินได้เลยกินแล้วแล้วก็ต้องไปอาบน้ำด้วยป่ะนี่
เอาตั้งกล้องให้
ตั้งมีบุได้เนาะ
ประมาณนี้เนาะ ได้เลย
นั่น
เอางานต่อเลยเด้อ
มามามากินข้าวสิ
เอา
อะไร กินแล้วเลยลงน้ำเลย
กินได้แล้วเนาะแนวแซ่บครับ โอ้ย พอบ่
มามามาคุยอันเอง มันแหละไปตัดต่อได้เนี่ย
แนวนอนคือเก่าแล้วบัดนี้กัน อืมอืม แล้วฟองน้าบัดนี้
แนวมัน เป็นหมากกองหน้า
นี่ ปีนมาพี่มันจะเป็นประกอบตา เนาะ
อืมแล้วแต่
นี่เป็นปากงามเลยโอ้ย นี่เอา กินข้าวมัน
ไม่ได้เนี่ย
หืม ขั่ว
เฮ็ด ฮะ
ขั่วมันต้องแซ่บ เพราะว่าผักมันจุกแล้วก็แซ่บ ผักมันแบบ
จะมากลัว
หืม ผักขั่วมันแซ่บวะ ผักมันสิบ่เหม็นเขียว
กลัวแล้วมันจะจม
ขั่วมันแซ่บผักมันบ่เหม็นเขียว
เขาอยู่นะมา
สายบริกรรมถึง
บ่คำ
ไปอ่านไปทาง มันเก่าเลยเนาะ
อาบอยู่ใช้กับบ่ค่ะอืม
อืมคนหลาย
ปวดบ้านเนี่ยมัน
มันไปคนหลาย
น้ำมันขาว น้ำมันกิน
แต่เก่าคือบริมเตะเนาะ มันเขามาเตะเนาะ
จะบังเล็กหน่อยบ้างมือหนึ่งหรอก สิบเก้าคนน้ำมันเนี่ย มันขาว
อืม เข้มมันเบิ้งตึง
จะกินใช้ได้แล้วว่ะเฮ้ย เป็นยังไง
ตึงเข้มกว่า จัก
แล้วเพชรปะ
เฮ้ย
เพชรแห้งปะ
บอก
พอดีคน ให้มันเค็มแล้วเขาเริ่มจะกันรถปะ
บอกบอกเนี่ยก็ไม่อ่ะ ว่าเขาจริงมากินเมื่อไหร่
อีติ่งห้ามอีแท้งมันบังมันกินน่ะ
อืม
เพชรจำแดงกับปากจำแดงเนี่ยมันบ่ยาม
บอก
อืมหลานเคยฮะ
อืม คนย่างคนย่างไปบอก
อืม
บอก
หลัง
เขาย่างไปบอก
แมน
บอก ย่างหลัดบอกทางหลัดบอก
อืม ไปบ้าคนที่ทานยางมึงอ่ะ
เสือหำย่อยแล้วแบบเสือหนา
ว่านี่มือคำบ่มีอยากไปไปนั่งอ่ะ
ไปไป
ไปไปงอง
มือหนึ่งไปสวรรค์บอก อ่ะเขารีวิวเขาบอกเนาะ
รีวิวอ่ะมื่ออื่นน่ะ
รีวิวแล้วก็รีวิวตอนตอนประมาณเก้าชั่วโมงสิบโมง หาก็ไปตอนประมาณบ่ายโมงไปผัว แม่นบอกหรือว่าตอนเที่ยง ตอนเที่ยงอยากไป เนาะ
นะคะ
แล้วไปแทน
อืม
ปัญหา
เฮ้ย
ปัญหา
จัง
อืม เขาอย่างมัน
เราไปห้องงัวละ
บอก
ทำแล้วกับมาซื้อมะขามเงิน
อืม อืมพร้อมเนาะ
เฮ้ยปิด ปิดคลิปเลย
ก็ จบคลิปเพียงแค่นี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งอย่าลืมกด subscribe เนาะพี่น้อง กินโชว์นี่เคยคำหนึ่ง อ่า
กินโซ่ยังเลยนะ ปิดคลิป
เครียดอีกเครียดอีก
มาเหอะครับ ยังจะแปดเปอร์เซ็นต์หนึ่งแบบ
เก็ดทีเนาะ
อืม
ใช่อีเนาะ
อ๋ออยู่นี่บ่ โอ้ยหมอก็บ่ ป่านนี้สาวพรท่าอยู่เดินทันล่วงพุ่นละติ
อืมเอ้ยน้อยเนาะ
โอ้ย ไอ้หัวโฟเนี่ยบ่มาปานนี้เนาะนัดกันสิบโมงนี่เนี่ยโอ้ ไปมาแล้วสาวพรถ้าก็ดนบ่
อิ่มแล้วเนาะเห็นเนาะ
อืม
อิ่มเลย
ยัง
อ้าอยู่นี่ดนเติบคันบ่มาก็ว่าสิกลับโลดได้นี่
อิ่มแล้ววะ ผมบอกมันว่าเขากินเปลือง
โอ้ยไอ้ผิดกับหมู่นะไล่มันลงรถอยู่เมื่อกี้นี่
เขากินน้อยเดียวเนี่ยเจ็บท้องเลย
มื้อนี้เจ้าคือรอแท้ไอ้หัวโฟ
เจ็บท้องเออ
โอ้ทุกคนมันรอมาตั้งแต่เกิดพุ่นแหละ
กินสมมะม่วงกินสมหมาเนาะเจ็บท้องมั้ง
น้องพรเลย โอ้ยยองบ่ขึ้นเลย
อ่ะจบคลิปเนาะพี่น้อง
มาอากาศมื้อนี้คือเป็นตาเสียโตแท้วะ